สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการหลัง CH นะฮะคลิปนี้ผมจะมาทำการเล่นเจ้าไททัน ARTHUR ครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันก็เนื่องจากว่าน้องๆขอเข้ามาอย่างหนักเลยนะเรื่องไททัน ARTHUR ครับผมเจ้า ARTHUR นั้นนะครับผมการที่เราจะเล่นมันได้นั้นนะครับคือมันไม่เหมือนยุคก่อนนะครับ ARTHUR นั้นมีเกราะที่แข็งแรงนะก็คือมีโล่เนี่ยนะครับด้านหน้าเนี่ยที่แข็งแรงมากๆนะครับติดปืน3กระบอกนะครับผมเป็นอัลฟา1กระบอกแล้วก็เบต้า1กระบอกนะครับโมดูลที่ติดมานั้นเป็นโมดูลป้องกัน2ช่องนะทุกคน โมดูลโจมตี1ช่องและสากลอีก1ช่องถ้าเราจะแต่งหุ่น ARTHUR นะครับให้มันแบบว่า มีเลือดเยอะนะครับถึกขึ้นมานะครับ เราก็ต้องใส่ป้องกันเนี่ยเป็นระบบป้องกันนะครับเพิ่มเลือดขึ้นมา1ช่อง มันมีการเล่นหลายแบบนะหลายๆคนก็เน้นไปที่ damage นะครับก็ มันจะสร้าง damage ได้ไม่เยอะนะครับตัวนี้เดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะคุยกันนะครับขอประชาสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งก็คือคลิปนี้นั้นจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีด้วยนะครับตอนที่เราไปกดเข้าเล่นเนาะรายชื่อผู้โชคดีนั้นจะอยู่ด้านล่างขวามือนะครับผม คนที่ได้รับ ทิกเซอร์นะครับเจ้าทิกเซอร์นะปืนกรดนะครับนั่นเองนะ นะครับ ถ้าบอกไปก่อนนะเดี๋ยวลืมบอกนะครับเดี๋ยวหลายๆคนไม่ทราบเป็นคลิปประกาศรายชื่อด้วยนะ Give Away Winner นะครับทิกเซอร์นะอ่ะมาต่อกันเลยครับทำไมนะครับผมเจ้า ARTHUR มันถึงเป็นหุ่นยนต์ที่ค่อนข้าง เล่นได้อย่างจำกัดนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันจังหวะนี้ครับมาดูความสามารถกันก่อนเลยครับ ความสามารถของเจ้า ARTHUR นั้นนะครับผมมี2 skill ก็คือ1เลยนะครับเปิดเกราะปิดเกราะเนาะเอ้ยเปิดโล่ปิดโล่แล้วกันคอยจะบอกเกราะอยู่เลยเปิดโล่ปิดโล่ครับผมนะก็เอาไว้ป้องกันศัตรูนั่นแหละฮะนะครับแล้วก็ skill ที่2ก็คือการระเบิดพื้นทุกคนนะการระเบิดพื้นนะครับรัศมี100เมตรนะครับทำ damage นะครับตามจำนวนที่กำหนดนะทุกคน ก็ แม่ นี่ครับความเร็วของเคลื่อนที่ของไททันจะลดลงด้วยนะตอนที่เราใส่เกราะ 20% ความจำกัดนั้นอยู่ที่นี่ครับผมเลือดของเจ้าไททันนะตอนนี้ผมก็ mark ไม่ใช่ mark อีกแล้ว ตอนนี้ของผมเนี่ยมันอยู่ที่เลเวล100กว่าแล้วนะก็114ครับ นะครับสังเกตดูนะครับผมว่าเลือดนะมันตันแล้วนะทุกคนเลือดนะแค่400,000นะครับ14,000คือเลือดมันน้อยมากๆนะแต่เกราะนั้นนะครับผมมี1,800,000ถามว่าเกราะ1 ล้านนะครับมันเยอะไหม มันก็เยอะพอสมควรนะครับแต่มันก็ไม่ได้เยอะเพียงพอสำหรับสิ่งที่อยู่ในปัจจุบันนี้นะแล้วเกราะแบบนี้ครับผมนะโล่แบบนี้มันแพ้ปืนระเบิดนะครับแพ้ปืนลูกซองระเบิดนะครับผมมันกันได้ดีเฉพาะพลังงานนะปืนที่เป็นพลังงานนะครับผมก็จะกันได้เยอะนะและเอฟเฟกต์ซับซ้อนนะครับอย่างเช่น เอฟเฟกต์บันนะครับที่ยิงเข้ามาใส่เกราะใส่โล่ของเราแล้วก็ระเบิดทีหลังเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่ามันเข้าเนื้อนะครับนะมันเข้าเนื้อเจ็บจี๊ดครับจึงทำให้ไททัน ARTHUR เนี่ย ถูกนะครับคัดให้มาอยู่ใน tier 2นะครับคือสีฟ้าเนี่ยทุกคน นะครับสีฟ้าเนี่ย tier 2เนี่ยแล้วเราจะแก้เกมมันยังไงนะครับเราจะแก้เกมยังไงว่าในเมื่อเลือดน้อยเกราะเยอะแล้วทำยังไงก็มีทางเดียวแล้วครับผมก็ต้องเลือกใช้อาวุธครับที่ยิงให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้นะ ถ้าไปสู้ในระยะใกล้ๆก็สู้เขาไม่ได้นะทุกคน นะครับ เพราะปัจจุบันนี้นี่มันลำบากฮะนะครับ ถึงจะอัพตันยังไงนะครับผมบอกเลยว่า ARTHUR เนี่ยนะครับ กว่าจะหาช็อตที่โดดเด่นได้เล่นดีได้เนี่ยมันหาได้น้อยนะทุกคนมันจะโดนหุ่นตัวเล็กลุมยิงแล้วก็สารพัดรูปแบบนะโดนยกนะครับโดนลุกเบียดโดนดูชะดอกระแทกนะครับผมล้วนแต่เจ็บปวดทั้งนั้นนะครับไททันจะ ARTHUR นั้นจะทนไม่ไหว ใช้เล่นได้ในเฉพาะลีกล่างๆซึ่งก็ไม่รับประกันและทุกวันนี้เขาเติมมาหน่อยนะครับไททันเราก็สู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องแก้เกมโดยการใส่ปืนที่ยิงระยะไกลครับนะอย่างน้อยต้องมี600เมตรขึ้นนะทุกคนเอาไว้ป้องกันครับทุกวันนี้800ยังไม่รอดเลยนะครับอันนี้ผมใส่ปืนนี้ครับก็เป็นฟูเกิลนะครับแล้วก็โทนันเจ้าฟูเกิลนะครับฟูเกิลแล้วไอโทนันเนี่ยมันยิงได้800ไงทุกคน นะครับ มันยิงได้800เมตรแต่ข้อเสียของมันเลยก็คือ นะครับ ข้อเสียของปืนชนิดนี้เลยก็คือ หุ่นยนต์ที่จะยิงได้อย่างรุนแรงเนี่ยมันมี skill เพิ่ม damage นะครับผม นะครับ มันเป็นหุ่นยนต์ที่ต้องมี skill เพิ่ม damage เนี่ยอย่างตัวเนี้ยจริงๆปืนมันไม่ได้แรงนะทุกคนยิง800เมตรอ่ะปืนมันน่ะไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับแต่ นะครับ มันมี3กระบอก4กระบอกอย่างเงี้ยมันก็เลยร่วมกันแรงนะครับ ก็เล่นได้นะครับแล้วก็มารวมถึงโมดูลนะครับที่เสริมแรงเข้าไปนะครับ ก็เลยทำให้หุ่นแรงเพราะฉะนั้น ARTHUR จะให้รอดก็ต้องอยู่ในระยะ500 600 700เมตร800เมตรนะครับถึงจะรอดนะครับ ประมาณนี้โมมามากและก็บอกถึงวิธีการและตอนนี้ผมไม่มีคนขับด้วยนะทุกคนยิ่งแล้วเลยนะครับเดี๋ยวจะนำภาพ ดุเดือดเลือดพล่านนะให้เพื่อนได้รับชมพร้อมกับประกาศรายชื่อผู้โชคดีด้วยแล้วมาดูว่า ARTHUR เวลาเบียดเวลาบังเนี่ย เวลาต่อสู้เนี่ยมันหวาดเสียวมันดุดันขนาดไหนไปลุยกันเลยครับ เอาแล้วครับผมเข้ามาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยนะครับเกมนี้นะครับช่วงแรกผมจะเร่งวิดีโอให้เร็วขึ้นนิดนึงนะครับผมคือไม่อยากตัดออกแล้วเอาภาพที่แบบตอนเล่นไททันลงมาเลยอ่ะมันดูไม่ smooth แล้วแบบดูไม่สมจริงอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยเก็บแต่ภาพแบบนั้นๆมาให้ดูหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับก็จะบรรยายตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแต่ช่วงแรกเนี่ยจะเร่งวิดีโอให้เร็วนิดนึงเกมนี้บอกได้เลยว่าผมเริ่มต้นด้วยความเสียเปรียบครับผมเล่นได้ไม่ดีนะครับตัวผมเองนะเล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับถึงจะคิวในคิวแรกครับจะดูฮะเกือบตกน้ำนะทุกคนแล้วผมก็ต้องเสียเจ้าโอฟิออนนะในเวลาอันรวดเร็วครับนี่ฮะ นี่ครับโดนยิงนะครับซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้เลยเหมือนกับแบบเล่นแบบไม่มีจุดหมายนะตอนแรกครับนี่ฮะ ก็ไม่นึกว่าจะเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งขนาดนี้ด้วยนะครับแล้วพอเล่นไปเล่นมาครับเกิดความคึกคะนองนี่ฮะจะตามเก็บคิวเขาให้ได้ครับเสียลาวาน่าไปอีกหนึ่งตัวก็คือ ไม่สามารถจะเก็บได้และนี่ครับลงเนเมซิสมานะครับก็มาเจอแพะพอดีเลยนะเรียกได้ว่าเสียหุ่นไปง่ายๆครับถึง3ตัวนะครับตอนนี้ผมก็ลงโอโชโกชิลงมาครับหวังเพื่อจะแก้เกมฮะตอนนี้ดึงสติขึ้นมาได้นิดนึงครับได้มาแล้ว1คิว นะครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้สถานการณ์นั้นเป็นรองอย่างมากครับผมโอ้โห นะครับนะช่วงแรกครับเขาเรียกว่า อารมณ์มันไปแบบไม่รู้เป็นอะไรนะก็คือวันนี้เล่นไม่ค่อยดีนะครับช่วงเริ่มต้นเกมนะครับก็ต้องยอมรับเนาะนะครับเพิ่งมาเริ่มครับเข้าที่เข้าทางนะเนี่ยเสียหุ่นไป3ตัวแล้วฮะและตอนนี้นะครับไม่แทบจะไม่มีหุ่นตัวเล็กเล่นนะ ก็ใช้โอโชโกจิครับแล้วตะบุกบี้อย่างนี้เลยนะครับ เพื่อนของเรานั้นก็ยังแคมป์อยู่นะครับเพราะว่ามันยังผ่านไปได้ไม่นานนะทุกคนเราก็เริ่มทำคิวได้ครับ ถ้าอย่างนี้ไม่น่าเกลียดแหละบุกขึ้นมาแล้วคิวได้เนี่ยก็ถือว่า ยังถือว่าโอเคนะทุกคนนี่ครับลงเดกอนลงมาแล้ว นะครับนี่น่าจะเป็นหุ่นตัวเล็กตัวสุดท้ายครับ แล้วก็ความซวยเนี่ยก็ยังไม่เลิกครับทุกคนนะครับความซวยของผมนั้นยังไม่จบครับเล่นเจ้าเดกอนแป๊บเดียวครับนะวิ่งไปวิ่งมาเผลอทำเจ้าเดกอนนะเกือบตกเรือนะทุกคนนี่ครับ ยังเลือดเต็มอยู่เลยนะนี่กำลังทำได้อย่างดีนะครับทำ damage ได้ทำให้คู่ต่อสู้หนักใจได้แต่ช่วงนี้ครับโอ้โห นี่ครับ เดกอนเกือบตกน้ำทะเลตายนะทุกคนโอ้โหเป็นอะไรที่แบบแทบจะหมดหวังสำหรับผมเลยนะสำหรับเกมนี้เนี่ยเหมือนสิ้นหวังเลยอุตส่าห์ตีตื้นจากโอโชโกชิได้ครับมาพลาดตรงนี้ฮะทำให้เจ้า เดกอนนั้นเสียไปเลยนะระเบิดตายและแล้วครับก็มาถึงเวลาของไททัน ARTHUR เกมนี้ครับเล่นไม่ดีทั้งเกมแต่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพอเอาไททันลงมาครับเดี๋ยวเพื่อนดูฮะความสนุกมันเกิดขึ้นตรงนี้ฮะตอนนี้เกมของเรานั้นโดนนำนะครับทิ้งห่างไปค่อนข้างเยอะ นี่ครับยิงฮะ ปื๊ดนะครับ นะศัตรูนั้นยังบุกอย่างต่อเนื่องครับเราดูไททันครับเอาแบบให้เห็นกันเลยนะไม่ใช่ยืนแบบล่อแร่อยู่ไกลๆนะครับตอนนี้โดนเบียดโดนบังฮะไททันของทีมเรานั้นมีตัวยกอยู่ค่อนข้างหลายตัวนะทำไมตัวก็2ตัวเท่าที่สังเกตครับแล้วเรายิงฮะแบบนี้เลย นะครับ จังหวะดีมากๆนะครับ ที่คู่ต่อสู้ที่เพื่อนเรานั้นดักคู่ต่อสู้ได้แล้วนี่ครับไททันตัวแรกที่เราจัดการได้ครับ งูครับ นี่ตรงนี้2ตัว นะครับ เกมนั้นนะไม่ได้ผิดโผเท่าไหร่นะคู่ต่อสู้นั้นนะครับพยายามจะเบียดนั้นนี่ได้มาอีกตัวแล้วครับผม ARTHUR ทำงานดีจัด นะครับ ความแรงไม่แรงมากนะครับแต่งมาแบบไม่แรงนี่โดนระเบิดครับระเบิดพื้นไปครับ งูนี่เกือบเสียชีวิตเลยนะนี่ครับ งูเมื่อกี้โดนระเบิดพื้นเข้าไปนี่นะครับเกือบตายเหมือนกันนะ นี่ครับเหลือนิดเดียวครับแล้วก็ยังไม่ตายนะ ข้างหลังนั่นก็จัดการงูไม่ได้นี่ครับเรายิงฮะเห็นไหมฮะ damage อาจจะไม่รุนแรงมากนะครับแต่ทำความเจ็บปวดได้นะทุกคน ถ้าเกิดเราไปเน้น damage มากๆเนี่ย ARTHUR เราจะบางจัดๆเลยนะดูสังเกตเลือดครับตอนนี้นะเรียบร้อยฮะ นะครับ เอาประมาณว่าถ้าเกิดเรายิง2ชุดแล้วคู่ต่อสู้เนี่ย ตายหรือเกือบตายเนี่ยก็น่าจะพอแล้วนะ ตรงนี้ครับไม่ได้อีก นี่ฮะ นะครับ กลับกลายเป็นเล่นมันไปเลยนะครับ ARTHUR ผมนี่ไม่ได้อยู่กับที่เลยนะบุกไปครับนี่เลือดน้อยครับเกาะแตกแล้วนะ พยายามครับนี่ฮะเพื่อนก็ให้การสนับสนุนดีมากครับจังหวะนี้ ก็เลยแม่ทำให้ผมเปลี่ยนแนวคิดเลยนะครับถ้าได้ทีมดีนะครับผมและจังหวะที่ดีเนี่ย ARTHUR เนี่ย ผมก็ยังยืนยันนะว่ายังแค่พอเล่นได้นะครับอันนี้ถือว่าทีมเนี่ยกลับมาในทางที่ดีนะครับไม่ได้โดนบุกอย่างหนักเหมือนตอนแรกนะครับนี่ นะครับ นะ ไม่งั้นละแย่ครับไม่มีจังหวะให้เราฮิวเลือดหรือให้เราเล่นยิงๆแบบนี้นะฮะนะครับ ARTHUR นะเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วอาจจะบอกอุ้ย ARTHUR พี่หลังโคตรเก่งเลยอย่างงู้นอย่างนี้อย่าไปเชื่อขนาดนั้นนะทุกคนกว่าจะอย่างที่บอกอะกว่าจะเจอเกมนี้นะครับเล่นไปหลายเกมนะทุกคนนะครับกว่าจะได้ภาพแบบนี้มาคือเล่นไปหลายเกมนะครับผมก็พูดตามความจริงนะครับตัวไหนไหวไม่ไหว แต่ติดปืนแบบนี้มันโอเคนะครับ ย้ำอีกทีนึงคือติดปืนแบบนี้มันโอเคนะครับมันได้ damage ด้วย ได้ระยะในการยิงที่ดีด้วยนะครับทำให้ ARTHUR นั้นค่อนข้างปลอดภัยแต่ผมพยายามเดินให้เพื่อนเห็นเนี่ยเดินบุกเข้ามาจนถึงเนี่ยท้ายเกมเนี่ย นะครับเวลาโดนยิงแป๊บเดียวครับเพื่อนๆจะเห็นว่าโล่ นะครับโล่ที่บังตัวเราแตกเลยนะครับ โล่ที่บังตัวเนี่ยแตกเลยนะตอนนี้ที่มีเลือดเพิ่มขึ้นมาเพราะได้จากยานแม่นะทุกคนนะครับต้องใช้หลายสิ่งหลายอย่างช่วยนะครับแต่ถ้ามีคนขับแล้ว ARTHUR จะเล่นได้ดีขึ้นมาอีก มากเลยนะครับผม นะ ผมมั่นใจเลยว่าถ้า ARTHUR นั้นได้คนขับมาเพิ่มนะมาเสริมนะครับ น่าจะเล่นได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะเพิ่นว่าของผมนั้นไม่มีคนขับนะครับทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าจะเอาไว้เล่นมันเล่นสนุกเล่นได้นะครับแต่ถ้าเกิดจะเอามาหวังผลมากนะครับ ก็ไม่น่าจะไหว <laughs> นะครับเพราะว่ามีไททันที่ดีกว่านี้ นะอีกหลายตัวนะทุกคนก็คลิปนี้ก็เอามาเล่นเพื่อความบันเทิงนะครับให้เพื่อนได้รับชมตามคำขอครับนะน้องเขาขอเข้ามาผมก็จัดให้นะทุกคน ลืมถ่ายตอนที่ คำขอไว้นะครับ ว่ามีคอมเมนต์ขอผมก็ลืมเก็บภาพเอาไว้นะ ก็ตอบคอมเมนต์เข้าไปแล้วแหละนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้โชคดีทั้ง7ท่านด้วยนะครับที่ได้รับของรางวัลจากกิจกรรม Give Away นะครับผม นี่ฮะและแล้วเกมนี้ผมก็รอดตัวไปได้ครับ ARTHUR ผมยังยิงได้เรื่อยๆนะทุกคนนี่ แบบนี้เลย นะครับอาจจะไม่แรงมากมายก่ายกองนะครับแต่ ทำความเจ็บปวดรวดร้าวให้กับคู่ต่อสู้โอ้โหโยนซะขนาดนี้ โยนจนตาลายแล้วไม่โยนออกนอกเรือไปเลยครับยิงฮะเปรี้ยง เรียบร้อยนะครับเกมนี้ก็เลยจบสวยฮะนะครับตอนแรกถอดใจแล้วนะหลังจากเล่นหุ่นตัวเล็กๆเนี่ยไม่ได้ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเล่นไม่เข้าฟอร์มนะครับอ้าวยังเหลือเซราฟครับผมนี่ฮะ ยิงสิครับ นี่ฮะเลือดเราก็เกือบแตกเห็นไหมเราโดนยิงเข้าไปนิดๆหน่อยๆนะเลือดพอโล่หมดเนี่ย เราจะตายอย่างเดียวดีระเบิดพื้นใส่เลยครับผมบุ้ม เราก็ได้คิวมา ก็เรียกได้ว่าหนุกหนานไปนะครับรอดตัวไปทีฮะสำหรับเกมนี้นะครับคือเล่นไม่เข้าฟอร์มตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับ นะก็เลยแหม พูดไม่ถูกเลยนะสายบู๊อย่างผมด้วยนะครับเดินหน้าลุยแบบนี้แล้วเล่นไม่เข้าฟอร์มนี่ตายอย่างเดียวเลยนะโชคดีฮะที่ได้ จังหวะท้ายๆนะครับที่ช่วยทำให้เกมมันดีขึ้นนะแล้วก็เลยเกิดความสนุกนะแล้วก็เลยมีภาพของไททัน ARTHUR เนี่ยเอาให้เพื่อนๆได้รับชมกันช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยว่างนะทุกคนเลยไม่ได้ stream ช่อง2เลยต้องขออภัยนะต้องขอเลื่อนไปก่อนสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วครับผมอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะทำให้หญิงเขาเรียกอะไรนะทำให้ตามที่น้องๆต้องการแล้วนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ